สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคครับ พบกับ Yamatum อีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่ที่ chapter ที่ 7 นะฮะ ในเกม Magicka โอเค ลุย วันนี้มีแต่คำว่าลุย อ่ะตัวเดิมครับ ตัวถึกเราเนี่ยแหละฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนสีอะไรให้มันยากมากมาย โอ เค chapter ที่
Vlad's time.
7 แล้ว โอ้โห โหดจังวะ
Ye haskik ni bakiti,
To have sent back time
otimalda. Ye doki frameti
โอ้เหมือน เราโดนย้อนเวลานะฮะ ย้อนเวลากลับมาที่โรงเรียนของเรานั่นแหละ
Terka grinda besatur av hasto,
ถ้าเราจำตอนแรกได้นะฮะ
basta skogfisk
ไอ้นักเวท
speed.
ที่ตกลงไปเมื่อกี้
Situation in ligare negiak forst beta.
ก็คือไอ ตัวที่เราเห็นนอนตายอยู่นั่นแหละ
Vagora splarafink obra i krafti bakumtid begrund.
ทีนี้ครับเราก็จะได้ไปเก็บ คัมภีร์ที่วางอยู่ข้างบน
Sema hoppa vidra astor ti midgard
นะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
deba blå jorena.
ที่เราเห็นตอนแรกแต่เราไม่รู้ว่ามันขึ้นมายังไง
Ivas patsenor jerema, para prattelet fafner ogega gamnidu kopatska.
โอเค โอ้ยกด skip ได้ไหมเนี่ยฮะ โอเค ลุย นี่ฮะคัมภีร์ teleport ครับ นี่ teleport เอาไปทำอะไร ว้าว เจ๋งอะ
Hey, listener.
เร็วเร็วมันย้อนเวลาครับ มันเห็นตัวเราในอดีตนะฮะ ว่ากำลังพึ่งออกไปผจญภัย อย่างก็ back to the future อ่ะ โอ้โห วิ่งไปไวจังวะ บังเอิญตัวนี้มันเป็นตัวถึกนะฮะ มันก็เลยวิ่งช้าโคตร โคตรช้าเลย โอ้นี่เราทำให้บ้านเมืองสงบอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย คุยกับทหารสิ
Mary, 14 Spatsen?
ไงวิสาด
Well, you never rambler per craft the crowd of our clap and narrow clap Putin. So,
มัน
Fafnir?
แปลว่าอะไรวะ
Heard no. Man in ner, kameni spatsen ut i gruva.
เหมือนจะแปลว่า นายเพิ่งไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ อะไรวะ โอเคครับ เรามาทางนี้ เราไปทางนู้นไม่ได้ฮะ ขอยิงสักทีดิ กูจำได้มึงลัดกู <laughs> เรียบร้อย ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะ นี่ เดี๋ยว นี่ chapter 7 ทำไมมันช่างไวขนาดนี้ โอเคครับ ก็
The wizards once again set forth from the castle Alderheim.
จบ EP 7 ไปเลยดีกว่า นะ จะได้
Again they headed northward,
เวลาอัพจะได้
this time for the Yarn Mines,
โอ้ ไม่จะพูดยังไงวะ
which they were told was perfectly safe and long abandoned,
โอเค EP นี้ จบไปละ บาย
as to be expected.